เตรียมเงินไว้นะครับ จะไปบุกพี่เขานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า 320,000 บาท สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เปิดคลิปแบบนี้เลยนะครับ เอาแบบเรียวๆเลยนะครับ วันนี้นัดค่ายใหญ่ไว้ค่ายหนึ่งนะครับ เป็นทั้งยูทูบเบอร์ดังนะครับ แล้วก็เป็นเซียนพระดัง นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่า เขาคือใครนะครับ ที่ผมนัดเขาไว้นะครับ ผมจะไป บูชานะครับ ขอแบ่งบูชาไม่รู้ว่าพี่เขาจะให้ผมหรือเปล่านะครับ จะไปขอแบ่งบูชานะครับ กองพันลำปางนะครับ กองพันลำปางนะครับ เด็ดมากองค์นี้เนื้อเงินด้วยนะครับ เด็ดจริงสวยจริงนะครับ ผมติดต่อพี่เขาไปเมื่อวานนะครับ ว่า เปิดราคาเท่าไหร่ครับนะครับ พี่เขาบอกว่า น้องเป็นต่อก็มีราคาในใจอยู่แล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าผมชอบนะครับ ผมชอบพระองค์นี้มากนะครับ เพราะจมูกโด่งมากเลยนะฮะ จมูกโด่งมากนะครับ ผมก็เลยติดต่อพี่เขาไปแล้วพี่เขาก็เลยโทรกลับมาหาผมนะครับ เมื่อวาน พี่เขาเลยโทรกลับมาหาผมนะครับ โทรกลับมาบอกว่า งั้นวันนี้พี่จะขึ้นมาเชียงใหม่ น้องเป็นต่อสะดวกกี่โมงนะครับ ผมก็เลยบอกเลยโอเคครับพี่ งั้นเดี๋ยววันนี้เราเจอกันนะ ตอนนี้ผมกำลังขับรถออกไปหาพี่เขานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาช่วยผมลุ้นนะครับว่า พระองค์เนี้ย จะสวยแค่ไหน แล้วจะจบที่ราคาเท่าไหร่ นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ แบบ ตื่นเต้นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าเป็นพระที่สวยจริง ๆ นะครับ ถ้าไม่สวยผมไม่เอาอยู่แล้วนะครับ เพราะผมเล่นพระสวยเพื่อนๆทุกคน ที่เป็น FC ผมหรือว่าเป็นเพื่อนผมจะรู้ดีนะครับ ว่าผมเล่นพระสวยนะครับ องค์นี้สวยจริง เดี๋ยวมาคอยดูว่าจะจบหรือไม่จบนะครับ กับพระกองพันลำปางเนื้อเงินองค์นี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับเพื่อนๆอันนี้ก็ มาเบิกเงินนะครับ เดี๋ยวไปคอยดูว่าผมจะจบที่ราคาเท่าไหร่กันนะครับ พี่เขาถามเบิกเท่าไหร่นะเบิก40 ล้าน <laughs> พี่เขาสะดุ้งไปบอก40 ล้าน เดี๋ยวไปติดตามกันเพื่อนๆว่าผมจะจบราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเบิกเงินก่อนเบิกเงินก่อน เพิ่งออกจากแบงก์มานะครับ เตรียมเงินไว้นะครับ จะไปบุกพี่เขานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เตรียมเงินไปขู่ก่อนนะครับ นี่เพิ่งเบิกออกมานะครับ เดี๋ยวมาคอยดูครับว่าจะจบไหมนะครับ พี่เขาจะใจอ่อนให้ผมในราคาที่ผมอยากได้ไหม นะครับ ผมเตรียมเงินไว้ให้ละนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆ นี่ครับสองท่านที่ผมนัดเจอวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นไอดอลของผมเลยนะครับ ผมติดตามพวกพี่เขามาก็ พวกพี่เขานิสัยดีนะครับ ไปเบิกเงินมาเลยก่อนมาเมื่อเช้านะครับกะมาต้องได้เสีย
ยังไงก็ไม่ให้รอดนะ
ยังไงก็ต้องได้เสียนะครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องได้เสียนะครับ วันนี้ นะ จบไปที่30กว่านะครับ
ครับ
บอกราคาเลยกันจบไปที่ 320,000 บาทนะครับที่พี่ชายใจดีทั้งสองท่าน
ครับ ครับ
แบ่งให้นะครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
คร
ครับครับ
ับยินดีครับยินดีครับ
แบ่งให้องค์นี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมาจีบผมนะ ผมไม่ขายนะ บอกราคาไปแล้วนะ
ครับ
ไม่ขายนะ ไม่ต้องมาตามจีบผมนะ ผมจะเก็บไว้นะครับพระสวยผมชอบนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆองค์ให้ดูนะครับ
ครับ
นี่จบราคากันที่320,000 บาท
ครับ
นะครับ ตอนแรกว่าจะต่อพี่เขาประมาณ 200,000 แต่กลัวพี่เขาไม่ครบ นะก็ได้รู้จักพี่ปอนกับพี่ดนแล้ว
ครับครับยินดีครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
มากๆครับ
ดีครับยินดี
จบแล้วนะครับสำหรับกอง1,100นะครับพี่เขาถอนหายใจ พี่ดนพี่ปอนถอนหายใจเลยนะครับนี่ครับ ก็โทรหาพี่เขาเมื่อวานเนาะ
ตั้งใจเมื่อวาน
ทักเข้าไปในเพจแล้วก็พี่ดนทักมาหาผมบอกว่า
คุยกันครับ
น้องเป็นต่อ มีราคาในใจไหม
อ่าครับ
ผมก็นึกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าผม
ครับ
อยากเจอพวกพี่แล้วพอดีพี่ดนบอกผมแล้วว่าจะมาเชียงใหม่
ครับ ครับ
ผมก็นัดเจอพี่เขาเลย
ครับ
นะครับ ตั้งใจจะมาเอาองค์เนี้ยผมชอบ
สุดท้ายก็โดนจนได้
โดนจนได้นะครับโดนจนได้โดนจนได้ครับโดนจนได้องค์นี้นะครับ
อ่า ได้ครับ ครับ
สวยมากนะครับ ต้องขอบคุณพี่ดนพี่ปอนมากนะครับ
ครับครับครับยินดีครับยินดี
ครับ
นี่ฝากเพื่อนๆนะครับ
ครับครับ
ติดตามพี่ดนพี่ปอนด้วยนะครับคู่หูดูโอนี่ตามเสื้อเลยนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่คู่หูดูโอนะครับฝากติดตามพวกพี่เขาด้วยนะครับ นี่เซียนพระที่นิสัยดีก็แบ่งปันนะครับ แบ่งปันมีจริงนะครับ ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะบอกว่าเซียนพระไม่กล้าเข้าถึงเซียนพระเซียนพระขายราคาสูงไม่ใช่นะครับสำหรับสองท่านนี้ผมการันตีให้เลยนะครับ ว่าแบ่งปันจริง ๆนะครับ นี่นะครับราคาแบ่งปันจบไปที่30กว่า
ครับ
ครับ
นะครับ จบกันไปที่30กว่านะครับสำหรับกอง1,100นะครับองค์นี้นะครับเนื้อเงิน นี่นะฮะสวยมากๆครับเพื่อนๆ ช่องผมนะครับเป็นต่อเชียงใหม่ FC เพิ่งทำช่องนะครับ ก็
ครับ
ติดตามพวกพี่เขาด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับ
ครับ
ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับนี่พี่นนท์พี่ปอนครับคู่หู
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูโอนะครับฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของพี่เขาไปให้ข้างล่างนี้นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
แปะเข้าไปข้างล่างนะครับ ช่องทางการติดต่อพี่เขานะครับฝากติดตามพี่เขาด้วยบ๊ายบ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ
าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ผลงานวันนี้นะครับ ชิ้นโบแดงของผมนะครับโหเป็น ผลงานที่ผมชอบมากๆนะครับ นี่ เหรียญรุ่นกอง1,100นะครับ เนื้อเงินนะครับจำนวนการจัดสร้าง300เหรียญเท่านั้นนะครับ องค์นี้นี่ถือว่าเป็นองค์แชมป์โลกเลยนะครับ ต้องบอกว่าแชมป์โลกนะครับ กล้าพูดได้เต็มปากนะครับนี่ สวยจริงๆครับ องค์นี้สวยจริงๆนะครับ โอ้โห เป็นพระที่สวยมากนะครับ ผลงานของผมวันนี้นะครับ ผิวเดิมๆนะครับ นี่สวยมากครับ สวยจัดประหลัดบอกนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆจมูกโด่ง 100% นะครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ ภูมิใจมากนะครับ ที่ได้มาองค์นี้โอ้โห จมูกร้อยนะครับ นี่นะฮะจมูกโด่ง 100% เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นต่อเชียงใหม่ FC นะครับแล้วจะเอาคลิปดีๆนะครับ พระสวยๆมาให้ชมกันอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยจริงๆครับ กอง1,001ปี 2517 เนื้อเงินครับ ครับสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook ผมนะครับเป็นต่อเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆ search หาได้เลยนะครับเป็นต่อเชียงใหม่หรือว่า search Google ก็เจอนะครับเป็นต่อเชียงใหม่นะครับมีประมูล Live สดนะครับแบ่งปันพระเครื่องสายหลวงพ่อเกษมเขมโกล้วนๆเลยนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีพระเยอะแยะพระหลักพระย่อยเยอะแยะมากมายแบ่งปันให้นะครับฝากติดตามกดติดตามด้วยนะครับเป็นต่อเชียงใหม่ นะครับ Facebook นะครับ